ปลานี่ซีนมันจะแซ่บคล้ายคล้ายกับปลาซ่อนปลาอย่างคล้ายๆปลาน้ำจืด เออ อันนี้มันเขาตันบอยมันขึ้นนี่เห็นป่ะ เขาบอยมันขึ้นนี่
เขาบล็อกไว้
เขาบล็อกไว้อ่ะฮะบอยมันขึ้นไปนี่ มันอ้างกันนี่ มันหลายทั้งหมดแล้วเขาบล็อกไว้นี่
ว้าว มันเป็นเที่ยวมันหรอกมันเที่ยวแล้วมันไปรอ มันเที่ยวอะไรเป็นกอง
เมืองนี่มีปูปลาหน้าน้ำหลายเป็นปูเป็นยังยังเป็นหอยไปโอ้เขาให้กินอาหารทะเล คักว่าหอย โอ้เปียกเปียกเปียก ปิมปิมคักว่าปิมคักเลย คุ้มค่าเนาะมาเมื่อนี้คุ้มค่าเนาะ มานอนที่สองสามคืน อันนี้มันขึ้นไปไข่นะวะ ขึ้นไปขึ้นไปห้องนี่ เดี๋ยววะ เขาแปลงเป็นฟองอะไรมันขึ้นไหมนี่ ปึ๊บ ปลาแนวเห็ดส้มแซ่บนี่เอาให้ส้มเห็ดก้อยอย่างแซ่บ ปลาพิงแซลมอนเขาห้องนี่ เห็นป่ะ มันขึ้นมานี่ มันขึ้นมาเนี่ยไปไข่อยู่บนเห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่เห็นป่ะ อันนี้เป็นการจัดสรรของเขานี่ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาจัดสรร แล้วก็มันก็จะเป็นกลายเป็นป่าธรรมชาติลงไปนะธรรมชาติ หอย พอมันขึ้นไปไข่นี่หอย เนี่ยเขาย่างไม่พ้นก็ได้ เต็มเลย เห็นป่ะ นี่มันขึ้นไปไข่อยู่บนนี่ นี่มันขึ้นเนี่ยเขาแปลงฟองมันขึ้นนี่ แล้วมันขึ้นมาไข่อยู่นี่ หลังจากนั้นเรามาลูกมันก็จะลงไปสู่ทะเลแม่มันก็จะตาย นี่ อันนี้เป็นการจัดสรรของรัฐบาลท้องถิ่นเขา นี่มันขึ้นมาไข่นี่เหรอ โอ้ ปลาปลานี่อัน เขาบางคนเขาก็นิยมกินบางคนมันแล้วแต่ผู้มัก รสชาติมันจะคล้ายๆปลาน้ำจืด อันนี้ไว้เขาส่องกล้องไปพอเยื่องไปยัง เต็ม โอ้ นั่นนะมันมีการจะสูญพันธุ์เพราะว่าเขาจัดสรรดีนะ ทะเล รัฐอลาสก้าเป็นรัฐที่ส่งออกป่าอันดับต้นๆของเราในคนตั้งที่นะอ๋ออ้อมดทะเลนะที่ไหนก็มีหมดเลย ป่า นั่นนะมีพุทธหน่อย ป่า แต่ว่าเวลามันไข่แล้วมันจะตายหน่อยนั่นนะว่า แล้วอีกสี่ห้าปีมันก็กลับมามันจะเปลี่ยนเป็นชุดๆไป อันนั้นเป็นที่พนักงานเขาบอก ที่เขาสปอนที่เขาผสมนั่นนั่นมัน นั่น โอ้ นี่ ถ้าใครมาอลาสก้าต้องมาเที่ยวเมืองนี่นะพี่น้องเด้อเมืองวาดิสเมืองวาดิส ปลานะ พูดนะปลา หมดหน้าหน้าไม่แต่ปลาอู้ตัวเวล ตัวเวลตัวอันสิงโตน้ำ เนี่ยสิงโตน้ำเนี่ย สิงโตน้ำ เขาจัดสรรดีหลายเนาะเขาก็เงินภาษีนี่ไม่ต้องเสียดายแบบนี้นะ <laughs> เสียภาษีไม่ต้องเสียดายคันเขาเอามาจัดสรรมาเนี่ยให้เขาอยู่เขากินสะดวกสบายโอ้นะมือตึ๊บทั้งเบื้องโน่นนะโอ้นะอ่าตัวเราคนน่ะคนน่ะตัวตัวอันแมวน้ำไล่กินมันน่ะว้าวมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อไทยนี่ Welcome to Alaska ไอ้บอกปลาปลาแซลมอนมันยังมีห้าชนิดอันอย่างตามนี่เป็นปลาคิงนี่นะคิงแซลมอนนี่อันนี้อันดับหนึ่งแล้วนี่แซ่บที่สุดอันเนื้อปลาเนื้อดีต่อมาเป็นอันนี้ช่ำอันนี้เบาะนี่เบาะ
อือฮึ
ดอกนี่อ่าฮะแล้วก็โชโง่นี่นี่เห็นบ่
Silver Silver นะ
ซิลเวอร์ละโชโง่นี่เนาะอันนี้อ่ะซักก้ายนี่เป็นปลาแดงนี่ยังระดับสี่สี่ที่ห้านี่
ปาเรด ปาเรด
เออต่อมาจะเป็นปลาพิงนี่ไปเขาเห็นเป็นปลานี่นี่รสชาติมันจะคล้ายๆน้ำจืดเอาเงี้ยส้มเอาเงี้ยอย่างแซ่บ
เบิ่งเขาไปตึกเขาลงน้ำขึ้นเลย
เออนี่เออแล้วให้เขานั่นแล้วให้คนมาตึกเดี๋ยวจะไปถ่ายคนนั้นเออเออสี่อันสี่เดือนเนาะ
สี่เดือนสี่เดือนแต่ในวันวันมันมันเป็นเอก
สี่เดือนนี่เนี่ยป่ะ สี่เดือนนี่มันจะเป็น แล้วแล้วจากอันจากเดือนมันจะเขามันจะลงไปสู่ทะเลฮะ
เป็นไทย อ๋อเดี๋ยวนี้เลย
เขาบอกบอก แน่นอนเนาะ
บอนี่ก็เข้ามาแล้วนี่นะ
เจ็ดเดือนเนาะนี่เนาะเออ
สิบเก้าเดือนแปดเดือน
โอ้สาวปีมีความสุขแล้วเนาะครับพี่เนาะสุดใจแล้วเนาะสุดใจสุดใจคุ้มค่าขนาดเลยพูดนะปลานะก่อน
ปลาเซี่ยวเอาเอาตัวเซี่ยวมันไล่กินปลา
เออเนี่ยเนี่ยตัวตัวตัวนั่นตัวหนักน้ำล่ะหนักน้ำ
มันกินปลาแล้วนี่กินปลา
หนักน้ำเนาะเนี่ยหัวเหมือนหัวตลอดตลอดเออเขาบอกให้มันเข้าเขาให้มันขึ้นไปไข่อยู่บอลนั่นเลยเออเขาบอกให้มันขึ้นทั้งห้วยนี่นะเออโอ้เอองามงาม อันนั้นเขาเขาตันมัน ครับตันมัน <laughs> ให้ปลาไปทุกคนเขาเป็นไข่ ปลาล่านะ เต็มทุกคน ทุกคน
Because they were released naturally, they're going back. You know what I mean?